มือถือ 6 กล้องแบบหลัง 4 หน้า 2 จอใหญ่ แบตอึด สเปคแรง ชาร์จไวที่สุดในโลกณเวลานี้ แถมเชื่อมต่อ 5G ได้แล้วตอนนี้ด้วย นี่คือสเปคของ Realme X 50 Pro 5G ที่แบไต๋จะรีวิวละเอียดในคลิปนี้ ต้องเล่าก่อนว่าเทรนด์ของฝาหลังมือถือประจำปีนี้คือ low saturation ฉะนั้นสีมันจะอึนๆหน่อย ซึ่ง Realme X50 Pro 5G ก็ตามเทรนด์นี้อย่างดีนำเอาสี Moss Green และสี Rust Red มาใช้ ที่เรารีวิวอยู่นี้คือ Rust Red สนิมแดงยังไง มองผิวเผินดูสีทึบแต่เมื่อพลิกว้าวคุณผู้ชม นี่แหละครับมีประกายแสงออกมาดูน่าค้นหา ซึ่งมือถือเครื่องนี้ก็มีความหนาอยู่ที่ 8.9 มิลและหนัก 208 กรัม ไม่เบา ขอบเครื่องทั้งหมดเป็นโลหะนะครับ แล้วก็ทำสีมาเป็นสีเดียวกันกับฝาหลังเลย ส่วนปุ่ม volume ขึ้นลงอยู่ทางด้านนิ้วซ้าย นิ้วขวาก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องนะครับ ซึ่งซ่อนสีเหลืองไว้ในปุ่มเป็นสี Realme นี่แหละ เอาเป็นว่าแอบเก๋ไว้นิดหน่อย แล้วก็ส่วนด้านล่างใช้พอร์ต USB-C มาตรฐานสากลปัจจุบันเดะเลยทีเดียว แล้วก็ต้องขอแสดงความใส่เจียเสียใจอีกหลายครั้งกับผู้ที่ต้องการพอร์ต 3.5 มิล เพราะรุ่นนี้ไม่มีตามเทรนด์ของมือถือยุคใหม่นะครับ ส่วนลำโพงนะครับวางไว้ขวาล่างนะครับ แต่ก็เป็นสเตอริโอด้วยเพราะว่าพึ่งพาระบบลำโพงสนทนาเป็นการเปล่งเสียงออกมาในระบบที่เคลมไว้ว่า Dolby Atmos เอาลองเลย นี่ใช้เพลงคุ้นเคย test ได้ประจำตึบครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสเตอริโอทั้งบนและล่างเท่ากันนะครับ สมบูรณ์แบบพอสมควรเลยครับไฮไลท์เลยของรุ่นนี้อยู่ตรงนี้ครับถาดใส่ซิมแน่นอนต้องเป็นถาดคู่นะครับ ใส่ได้ 2 ซิม รองรับ 5G ในไทยเรียบร้อยแล้ว ว้าว คุณแกะกล่องมาปั๊บ หาซิม 5G มาใส่ใช้ได้เลย เราได้ทดสอบโดยการใช้ซิม True 5G World นี่ตัวนี้นะครับ เป็นซิม True ที่เราไปที่ MRT วัดมังกรนะครับ นี่ไปกด test หลายครั้งเหมือนกัน ได้ผลจากตรงนี้มาเป็นแบบนี้เลยครับ ผลที่ออกมานะครับก็ตั้งแต่ 500 กลางๆนะครับไปถึง 620 เมกะบิตต่อวินาที อันนี้ถือว่าเร็วเลยล่ะ ก็เร็วพอๆกับเน็ตบ้านไฟเบอร์ใช่ไหมที่ปัจจุบันแพ็กเกจยอดนิยมก็จะได้ความเร็วแรงประมาณนี้เลยครับ พูดถึงคุณภาพจอกันหน่อยนะครับ จอนี้ Super AMOLED นะครับ โดยวัดมุมทะแยงได้ 6.44 นิ้ว เป็นจอแบบเจาะรูมาด้วย เพราะว่าต้องมีกล้องหน้าที่ฝังอยู่นะครับ แง่ของความละเอียดคือ Full HD Plus รองรับ HDR 10 Plus โอ้โห ก็เอาเป็นว่าจัดว่าดีแหละที่มีแบบนี้มาให้ด้วยขอบเขตสี DCI P3 100% โอ้เปิด Netflix นะครับ ในซีนมืดสว่าง ก็ให้รายละเอียดได้ค่อนข้างมากพอสมควรแหละนะ ในส่วนของ Hertz จอนี้เป็น 90 Hz นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นจอนุ่ม จอนุ่มที่ให้มาเนี่ยก็ส่งผลทำให้การเคลื่อนตัวของตัวอักษรบนพื้นขาวอย่าง Facebook นี่นุ่มตามาก ๆ เลยครับ
Okay.
ซึ่งนอกจากฝังกล้องไว้ใต้จอแล้วนะครับ ยังคงฝังเซ็นเซอร์สแกนนิ้วไว้ใต้จอด้วย แม้มองไม่เห็นแต่พิสูจน์ได้ ปุ๊บปุ๊บโอ้โห เร็วมาก เอาอีกที เปิดจอปุ๊บ โอ้โห 0.27 วินาทีครับสำหรับการสแกนนิ้วตรงนี้ ส่วนกล้องเจาะรูที่อยู่บนหน้าจอนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามองผิวเผินจากวอลเปเปอร์หลักของเครื่อง ค่า default นี่เขาทำหลอกมามองไม่ค่อยเห็นกล้องหรอกครับ เราลองมองด้วย Facebook หน้าขาวดีกว่า นี่เราจะเห็นเลยว่าเป็นกล้องคู่ จัดมา 2 คู่ติดกันเลย อันนี้ชื่อว่า Dual in Display Selfie กล้องแบบนี้ก็เป็นกล้องที่มีทั้งหลักและกว้างพิเศษมา กล้องหลักจะอยู่ด้านใน ส่วนกล้องนอกนี่เป็นเลนส์กว้างพิเศษ Super Wide Angle 105 องศา กล้องหลักให้มา 32 ล้านพิกเซล กล้องกว้างให้มา 8 ล้านพิกเซล คุณผู้ชมครับ ทดสอบประสิทธิภาพกันเลย เมื่อเราถ่ายไซส์ระยะปกติแชะเมื่อเราถ่ายไซส์กว้างพิเศษ แชะคุณภาพภาพที่เกิดขึ้นนะครับ ผมให้ดูเรื่องสีก่อน สีของกล้องจัดว่าเป็นธรรมชาติ ความหมายคือสีผิวผมยังไง ผมก็รู้สึกได้แบบนั้น อันนี้คือกล้องหลัก 32 ล้าน แต่ถ้าเกิดเป็นกล้องกว้างนะครับ ภาพกว้างที่ออกมา อันนี้เราต้องยอมรับว่า 8 ล้านอาจไม่พอทำให้เมื่อเราซูมเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นความเป็นธรรมชาติไม่สุดของตัวมัน แม้ว่านี่ไม่ได้อยู่ใน Beauty Mode นะครับ ผมกดเป็นโหมดธรรมชาติแล้ว ยังมีความเรียกว่าเรียบเนียนเกินจริงไปสักนิดหนึ่งแต่หลายคนอาจชอบก็ได้นะเรื่องนี้
Okay.
ต่อด้วยเรื่องสำคัญครับ คือกล้องหลังกันบ้าง Realme X50 Pro 5G มีกล้องหลังจัดมา 4 เลนส์นะครับ ก็จัดว่าครบเครื่องเลยทีเดียว ตัวกล้องหลักมีความละเอียดอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ของ Samsung GW1 ที่นิยมใช้ในมือถือหลายรุ่นณเวลานี้เลย คุณภาพรูปที่ได้ก็จัดว่าดีครับ เก็บสีแล้วก็ความคมชัดได้ในระดับที่เห็นแล้วร้องว้าวได้ ถัดมาเป็นกล้องมุมกว้าง Ultra Wide Angle ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล มุมมองรับภาพ 119 องศา ก็เก็บภาพได้กว้างสะใจเลยแหละครับ และยังเป็นกล้อง macro ในตัวด้วย โฟกัสได้ใกล้สุดที่ตำแหน่ง 3 เซนติเมตรครับ ส่วนกล้อง telephoto นะฮะอันนี้ต้องมีมาตามเทรนด์เลย ความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล ซูมแบบ optical ได้ 5 เท่า และซูมแบบไฮบริดก็จัดไป 20 เท่าครับ โดยการซูม 5 เท่านี้จะยังคมชัดอยู่ แต่พอซูมต่อไปถึง 10 เท่า อันนี้ปรับไปเป็นแบบดิจิตอลแล้ว ความคมชัดก็จะค่อยๆ ลดลงเป็นเรื่องธรรมดาครับ และสุดท้ายเลนส์ Portrait ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล พร้อมฟิลเตอร์ Black and White ขาวดำมาทำไม เลนส์ตัวนี้เอาไว้ใช้จับระยะครับ เพื่อจะทำเอฟเฟกต์หลังละลายได้ดี จากภาพที่ถ่ายได้ถือว่าละลายเป็นธรรมชาติเลยแหละครับ แต่ทำเอฟเฟกต์ได้เฉพาะภาพนิ่งเท่านั้นนะครับ ยังทำฉากหลังละลายในวิดีโอแบบเรียลไทม์ไม่ได้ ด้านการถ่ายภาพกลางคืนก็ต้องใช้โหมด Nightscape 3.0 ครับ คุณภาพถือว่าดูดีเลยล่ะ ดูเรื่องการถ่ายวิดีโอกันบ้างดีกว่า กล้องหลังถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุด 4K 60 เฟรมต่อวินาที โอ้โห ยกเว้นเลนส์มุมกว้างนะครับ ที่ถ่ายได้แค่ 4K 30 เฟรม แต่ก็จัดว่ามากแหละ ส่วนกล้องหน้าถ่ายได้ 1080p 30 เฟรมต่อวินาทีเท่านั้นครับ โดยทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังก็มีระบบกันสั่น UIS จัดว่านิ่งเกือบๆเท่าไม้กันสั่นเลย แต่คุณต้องแลกกับมุมมองภาพที่แคบลงอีกนิดครับ มาถึงเรื่องไฮไลท์ที่สุดของประสิทธิภาพภายใน ก่อนอื่นจำได้ใช่ไหมครับว่า Realme เพิ่งเปิดตัวเรือธงของตัวเองไปคือ Realme X3 Super Zoom ตัวนั้นเนี่ยตัดสินใจใช้ CPU เบอร์รองนะครับ เพราะไม่อยากให้ราคาแรงเกินไป แต่เหมือน Realme เจ็บใจครับ ในรุ่นนี้ X50 Pro 5G จัด CPU เบอร์แรงสุดในปัตตภี Android นั่นคือ Qualcomm Snapdragon 865 พร้อมโมเด็ม 5G ราคาจะแรงแค่ไหนเนี่ย เอาเป็นว่าก่อนรู้ราคาเราไปรู้ประสิทธิภาพก่อนครับว่าทดสอบแล้วได้เท่าไหร่ ก่อนทดสอบต้องรู้แรมกันก่อนว่าแรมมีมาให้มากถึง 12 กิกเลย เป็นแบบ LPDDR5 ด้วยครับ เร็วและประหยัดไฟกว่าเดิม ด้านความจุตัวเครื่องมีมาให้ 256 กิก เป็นแบบ UFS 3.0 พร้อมเทคโนโลยี Turbo Write แล้วก็ HPB ที่จะเร่งความเร็วได้ถึงขั้นสุดได้ เร็วแรงได้แค่ไหน เดี๋ยวเราทดสอบให้ดูแบบจริงจังเลยครับ ส่วนแบตเตอรี่จัดความจุมาที่ 4,200 มิลลิแอมป์ทดสอบโดยการถือใช้งานมาตลอดวันเหลือแบตกลับบ้าน 20-30%แน่ ๆ ครับ เรียกได้ว่าแบตอยู่ได้จบวันแบบสวยๆ นอกจากนี้ Realme X50 Pro 5G มาพร้อมกับระบบชาร์จไว ไวแรงสุดของวงการมือถือณปัจจุบันใช้เทคโนโลยี Super Dart 65 วัตต์ครับ สามารถจะชาร์จแบตเต็มได้ 100%ด้วยเวลาเพียง 35 นาทีว้า เราขอทดสอบด้วยบทโหดกว่านั้นด้วยการชาร์จไปเล่นเกมไป ซึ่งต้องบอกว่าเราไม่แนะนำให้คุณทำแบบนี้นะครับ เนื่องจากการใช้งานทั่วไปเราควรปล่อยชาร์จอิสระจะทำให้มือถือมีแบตเตอรี่ที่คงทนกว่า เอาเป็นว่าเราทำมาให้ดูครับ เวลา 30 นาทีถ้วน แบตกระเตื้องขึ้นมาจาก 0 ถึง 57%ได้เลยทีเดียวครับ เลาสเปคกันมาขนาดนี้แล้วเราต้องมาทดสอบกันด้วยแอปพลิเคชันที่กองบรรณาธิการแบไต๋ใช้ทดสอบอย่างประจำ Geekbench 5 ทำคะแนนไปได้แบบ Multi Core 3,186 คะแนน ส่วนคะแนนที่ได้จาก 3D Mark Slingshot กวาดคะแนนไปได้ 8,775 คะแนน ถือว่าไม่ธรรมดาครับส่วนการอ่านเขียนข้อมูลก็ได้คะแนนจาก Ando Bench ไปนะครับ ในส่วนของการอ่าน 1,769 เมกะไบต์ต่อวินาที และการเขียน 759 เมกะไบต์ต่อวินาทีถือว่าสูงมากเลยทีเดียวครับ ส่วนการทดสอบด้านการเล่นเกมของชอบกองบรรณาธิการแบไต๋เลยครับ เราทดสอบก่อนด้วยเกมที่ใช้กราฟิกสูงๆ คือเกม Sky Children of the Light เล่นได้สบายๆ ภาพลื่นไหลครับ ต่อด้วยเกมที่กินสเปคหนักขึ้นอย่าง Black Desert Mobile ก็ไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใด ภาพลื่นไหลหัวแตกได้ ส่วนเกมที่เล่นกันอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองอย่าง ROV หรือ Free Fire แม่ จะมีปัญหาได้ยังไงล่ะครับว้าวมีเรื่องที่น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับ ของ Realme X50 Pro 5G ตัวนี้ก็คือว่าเมื่อคุณถือเล่นเกมไปนานๆ อุณหภูมิกลับไม่ค่อยร้อนขึ้นเท่าไหร่ แปลกดีเหมือนกันนะครับ ผมกดวัดตอนนี้เลย เอาเป็นว่าผมจะเลือกกดไปที่โซนหน้าเครื่องนะครับ ซึ่ง CPU การประมวลผลอะไรเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ 36.3 ส่วนด้านหลังนะครับปึ๊บ 36.2 อย่างนี้เนี่ยผมถือว่าทองแดงที่มีของเหลวอยู่ภายในที่เรียกว่า Vapor Cooling ระบบระบายความร้อนของเครื่องนี้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก ๆ ครับ แบไต๋ให้ข้อสังเกตคุณผู้ชมเสมอ Realme X50 Pro 5G นี้นะครับ จะมีข้อติอยู่ 1 1.1 คือหนา 1.2 คือหนักเหมือนกัน หนา 8.9 มิล และหนัก 208 กรัม เอาเข้าจริงแล้วความหนาและหนักแลกมากับสเปคที่มาค่อนข้างครบเครื่องอย่างมาก ๆ นะครับ ฉะนั้นถ้าคุณยอมรับสเปคนี้ก็น่าจะรับกับความหนักและหนานี้ได้ครับ
Okay.
รีวิวดีๆต้องมี Realme วางราคาของ Realme X50 Pro 5G ที่มี RAM 12 GB และความจุ 256 GB ไว้ที่ 28,990 บาทตาตาครบเครื่องคุ้มค่าขนาดนี้ จัดเลยดีกว่าจ้า วู้